ดูร้ายไหมวันนี้ดูร้าย
มาเป็นแบบนางร้ายใช่ไหม
พร้อมไหม
มีน้ำมีนวลมาก
นมทะลักมาก
เขาบอกแล้วก็ยังแน่นอยู่
มีความรู้สึก
พร้อมนะคะ อ่ะยัง ห้าสี่สามสองอ่ะตัวอย่างออกมาแล้วแซ่บเวอร์
ค่ะ แซ่บมากคือหนูจ้องพี่แอนกับพี่นันดาแบบขนลุกอ่ะไม่ได้ดูตัวเองนะดูแบบ
เออ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้รอชมกันแล้ว ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะเกมรักทรยศนะคะ
ในในตัวอย่างก็มีช็อตเรากับพี่นันดาด้วยเหมือนกัน
เออมีนิดนึงค่ะแบบ
ใช่
แค่แค่น้ำจิ้มเลยอ่ะเขาตัดมาแบบเบามากนะ
เออ เอออันนั้นคือเบาแบบเบาวิวเลยใช่ไหม
ซอฟๆเบาค่ะของพี่แอนกับพี่นันดาคือแบบเผ็ดร้อนมาก
เออหลายคนอยากเห็นแพทในแบบในในละครมันจะเป็นขนาดไหน
มันจะถึงเนื้อถึงตัวมากแค่ไหน
เออ
จริงๆไม่เลยค่ะคือแพทรู้สึกว่า ละครเรื่องนี้เราไม่ได้แบบร้ายเป็นเมียน้อยอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะเข้าใจนะคือมันก็จะมีความเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารนิดนึง ก็ขัดกับลุควันนี้นิดนึงแต่ก็ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีค่ะได้มามาลองเล่นเป็นตัวที่ไม่ได้แบบ ตัวนางเอกละกันโอ้
แล้วพอได้ร่วมงานพี่แอนนันดาเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะพี่แอนบอกว่าต้องตามพี่แอนนันดาเพราะพี่แอนดาชอบอินพไว้ไปเรื่อย
อ๋อใช่ค่ะ
อ้าวคุณ
คือเจ้าพ่อแห่งการ improvise
เออ
ซึ่งแพทรู้สึกว่ามันดีนะ มันเหมือนเราได้ได้ฝึกการแสดงตัวเองอะเราได้เล่นกับทั้งพี่แอนที่ทั้งพี่อนันดาที่เขาเป็นเหมือนเจ้าพ่อเจ้าแม่ของการแสดงอะมันก็ทำให้เราได้ได้วิชาอะไรไปเยอะเลยอะค่ะ
เราเราตามทันทุกการด้นสดของเขาไหมคะ
ทันบ้างไม่ทันบ้างเราก็แต่แต่ด้วยความที่เหมือนหนูกับพี่อนันดาเราก็คุยภาษาอังกฤษกันตลอดเหมือนมันมีความแบบมีความธรรมชาติของภาษาด้วยมั้งคะซึ่งเวลาเราเล่นบางทีผู้กำกับก็บอกเลยแบบเออ
อืม
you อยากพูดอะไรภาษาอังกฤษก็พูดไปเลยให้มันแบบให้มัน real ที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะ
แต่ว่าเราตั้งรับไว้อยู่แล้ว
ก็เราก็สู้นะก็สู้นิดนึงคือเขาโยนอะไรมาเราก็พยายามตามให้ทันนะคะใช่
จริงๆพอย้อนกลับไปตอนนั้นที่ต้องร่วมงานพี่อนันดาเราปรับตัวยังไงเพราะพี่อนันดาบอกกับพี่แอนก็จะต้องใช้เวลาปรับตัวนานกว่าจะเคมีเข้ากัน
โหแพทก็คือโชคดีที่เราได้ไปเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วก็แพทก็เคยร่วมงานกับพี่อนันดาไปแล้วค่ะเรื่องมีหนังก่อนอันนี้ที่ร่วมงานด้วยกันยังไม่ได้ฉายก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เกรงขนาดนั้นแพทเกรงกับพี่แอนมากกว่าอีก
อ่า
ใช
เป็นยัง่ไงบ้างเพราะว่าเขาเจ้าแม่เล่นจริง
เล่นโอ้โหมีแต่คนบอกระวังนะเดี๋ยวต้องตบแบบโดนแน่ๆแต่
และตบจริงไหม
เรื่องนี้แพทเป็นฝ่ายทำพี่แอนเองมีทั้งฟาดคือแบบ
อ๋อ
ไม่อยาก spoil แต่แบบแพททำพี่แอนไว้แรงมาก
แสดงว่าดูเราเหมือนสะใจหน้าเราแบบภูมิใจ
โหบอกเลย take แรกแพทเกรงมากค่ะแต่เล่นไปเรื่อยๆคือแบบโหพี่แอนคะหนูขอโทษหนูแบบมือก็เป็นคนมือหนักด้วยอ่ะ
โอ้โห แสดงว่าคือตบจริงไม่ได้มุมกล้อง
แล้วแล้ว
ไม่ได้มุมกล้องอ่ะไม่ไม่เฉลยละกันว่าเป็นตบหรือเป็นอะไรแต่มีแบบถึงเนื้อถึงตัวมากกับพี่แอนอะ
แล้วพี่แอนเขาบอกอะไรเราถึงหายเกร็ง
ว่าแบบเออเล่นเต็มที่ได้เลยหรือแบบอะไรยังไงมั้ง
ก็ เราพี่แอนคือ nice กับเรามากคือพยายามให้เราสบายๆค่ะแต่ก็พอเป็นฉากยากๆ เหมือนเราก็ไม่อยากให้มันหลาย take เนาะเราก็พยายามแบบ เต็มที่เลย take เดียวสอง take อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น
เออ
แต่พี่แอนเขาจะมีแบบรังสีเนาะ
อ่าอ่า
ความเป็นแบบสายตาเขามีพลังอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นมาเราก็ต้องก็ต้องเต็มที่เหมือนกันอะเราแผ่วไม่ได้อะ
เอาละ เราเอาอะไรไปสู้กับเขาพลังสีเข้ามา
หนูพยายามบิวตัวเองจากข้างในค่ะคือถึงจะกลัวแค่ไหนแต่ฉันต้องหลอกตัวเองให้ได้ว่าฉันแบบสู้เธอได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จะได้เห็นอะไรความแปลกใหม่ของแพทในละครเรื่องนี้
แปลกใหม่แปลกใหม่หมดเลยค่ะตั้งแต่ภายนอกยันภายในคือภายนอกแพทเปลี่ยนสีผมด้วยทำผมทองครั้งแรกแล้วก็เอ่อด้วย character เองคือเป็นลูกคุณหนูลูกคุณหนูที่ ไปรักผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วคือหลายๆอย่างมันเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นแพททำมาก่อนค่ะใช
อื่มอย่างนี้พอถ้าละครมัน on air เราทำใจมามันความเปรียบเทียบของเวอร์ชันยุโรปเวอร์ชันเกาหลีมามันต้องมา
อ๋อ โอ้ทำใจตั้งแต่แรกแล้วคือกระแสมันเยอะมากตั้งแต่แรกก็แบบแพทไม่ควรเล่นแพทไม่เหมาะนู่นนี่นั่นแต่แพทรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสนี้แล้วแสดงว่าแบบผู้ใหญ่เชื่อมั่นในตัวเราแล้วเราก็ เราเต็มที่กับมันนะแล้วเราก็สนุกกับงานชิ้นชิ้นนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้กดดันนะเรารู้สึกว่ามันก็แค่เป็นศิลปะในเวอร์ชั่นไทยในเวอร์ชั่นของเราถ้าคนจะติชมหรืออะไรก็ตามมันก็เป็นอะไรที่เรารับได้อะค่ะ
พอแพทได้ดูมอนิเตอร์ตัวเองแล้วรีวิวตัวเองว่าตัวเองเล่นยังไงอะไรยังไงบ้าง
มันก็มันก็ไม่ไม่อยากรีวิวตัวเองอะแพทว่าให้มันเป็นเรื่องของแบบผู้กำกับหรือว่าคนที่ดูมารีวิวละกันค่ะคือเราก็เราก็ตีความในฉบับของเรา
กล้าให้สามีดูไหม
เฮ้ยนางจะดูนางเพราะว่าพี่โน้ตกับหนูค่ะตอนที่ได้รับเรื่องนี้เราซื้อเอ่อเวอร์ชัน
เออ
บี บี ซี มาดูเลย ด็อกเตอร์ Foster เพราะฉะนั้นเราได้ดูเวอร์ชันอังกฤษด้วยกันคือดูแล้วแบบไมเกรนขึ้นอะเวอร์ชันอังกฤษอะก็เลยเขาก็อยากดูค่ะว่าเราจะถ่ายทอดตัวละครเคสออกมายังไง
เออ ต้องบอกเขาไหมว่ามันจะแซ่บเบอร์ไหนเราจะต้องถึงเนื้อถึงตัวกับพี่อนันดาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเขาก่อนไหมหรือว่าเราให้เขารอดู
หรือว่าให้เขาทำใจ
แพท ไม่ได้ไม่ได้บอกค่ะเพราะว่าคือเหมือนเราเล่นแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ได้แบบมันก็คือการทำงานแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่
เออ
safe นะไม่อะไรก็ก็โอเคค่ะไม่ได้ไม่ได้บอก
อ่านี่
อย่างพอดูตอนเวอร์ชันอังกฤษมันต้องมีข่าวแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวกันพี่โน้ตเขาว่ายังไงบ้าง
บอกเธอต้องขนาดนี้เลยเหรอหรือ
ถ้าแพทต้องเล่น
แต่เวอร์ชันอังกฤษก็ไม่ได้คือตัวละครหนูอะไม่ได้หนักคือเขาจะมาเป็นแบบ
เยอะ
มาแซมแซมแบบเหมือนมามาเป็นตัวป่วนแต่ว่าเขาไม่ได้แบบเดินเรื่องแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้หนักอย่างที่ทุกคนคิดนะจริงๆออกมาค่อนข้างน่ารักนะในในมุมแพทแพทกับพี่นันดาจะแบบน่ารักน่ารักแต่พี่แอนกับพี่นันดาจะแบบเผ็ดร้อน
อ่า
เออก็บอกเลยว่าอย่าเกลียดฉันเพราะว่าไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
รอดูละกันรอดูละกันว่าว่าจะเกลียดจะแบบหมั่นไส้แค่ไหน
อ่า
อ่ะฝากหน่อยยี่สิบสามนี้
ยี่สิบนะ
ค่ะก็อยากจะฝากละครเรื่องเกมรักทรยศด้วยนะคะลงจอวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้แล้วค่ะทุกคืนวันพุธพฤหัสทางช่องสามค่ะ
วันนี้ปีนี้
เป็นแม่
มัน
อ่ะใช่ค่ะ
คนแรก
ใช่
เป็นยังไง
ความรู้สึกมันยังไงคะอิ่มเอมฟูขนาดไหน
คือ โอ้รู้สึก รู้สึกแปลก <laughs> รู้สึกแปลกที่เฮ้ยฉันเป็นคุณแม่แล้วเหรอแต่ก็ ดีใจค่ะดีใจแล้วก็พอนึกถึงแบบเราจะต้องไปส่งเขาเข้าโรงเรียนเราก็แอบน้ำตาซึมนิดนึงนะแบบเฮ้ยทำไมเด็ก
เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอ
ใช่คือเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนเขาก็จองกันแล้วแบบ
ต้องจองก่อนเอออันนี้คือจองแล้ว
เริ่มดูแล้วค่ะเริ่มแบบศึกษาว่าแบบเออเดี๋ยวอีกสองสามปีส่งที่ไหนดีก็
เออ เออ
ตกใจนะเพราะว่ามันแอบใจหายเป็นวันที่แบบเขาต้องเดินจากเราไปเข้าเรียนอะก็ อาจจะคิดไกลไปนิดนึงแต่ว่า ดีใจค่ะดีใจที่อายุปีนี้ก็จะครบ ยี่สิบหก ด้วยเดือนนี้แล้วก็มีลูกแล้วก็ happy ค่ะ
มันจะเป็นปีที่แบบแตกต่างกับแพทริเซียในที่ผ่านๆมาเหมือนเปลี่ยนเป็นเป็นอีกบทหนึ่งของชีวิตเหมือนกัน
โอ้ ใช่ชีวิตชีวิตเปลี่ยนมากแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะแต่ก็เป็นความสุขอีกแบบแล้วก็ดีใจค่ะคือบอกไม่ถูกอะมันเหมือน เรารู้สึกว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่ที่ฉันขาดจากชีวิตมั้งมันรู้สึกเติมเต็มมากๆอะ
จากปีก่อนๆเราเป็นลูกแบบเออวันแม่ก็แบบไปขอพรแม่ไหว้แม่ปีนี้ได้เป็นคุณแม่แบบเองจริง
ค่ะ ค่ะ ใช่คือแบบโหเราแบบ respect ทุกคนที่เป็นแม่คือขอบรู้สึกว่าแบบรักแม่มากขึ้นอะรักแม่ตัวเองมากขึ้นจริง
ๆได้บอกคุณแม่ยังไงบ้าง
ๆบอกนะคือด้วยความที่เราไม่ได้เป็นคนที่แบบ จูจีหรือแบบกอดหอมแม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็
มันรู้สึก
เออมันรู้สึกได้แล้วเราก็ใช่ติดติดแม่มากค่ะแล้ว
แต่เราก็ติดแม่นะ
เออ
ก็ เออก็เชื่อว่าเรามีวิธีแสดงออกให้เขาให้เขารับรู้แหละว่าเรารักมากแค่ไหน
อ่าแล้วอย่าง
แบบนี้คือมันจริงใช่ไหมคะที่บอกพอเราเป็นแม่เองแล้วเราก็รู้เลยหัวอกความของความเป็นแม่เลย
อันนี้จริงค่ะจริงมากๆแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยที่ฉันดื้อไปกับแม่ตลอดต้องโดนแน่ๆเดี๋ยวมันจะแบบมันคือเวรกรรมที่ฉันสร้างไว้เดี๋ยวมันต้องกลับมาแบบโอ้โหมันทุกอย่างมันเข้าใจเลยอะ
เออ แสดงว่าเตรียมใจยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำกับคุณแม่
ณตอนนี้นะเตรียมใจแต่ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงเราจะรับมือกับมันได้หรือเปล่า
เออ
แล้วงี้แม่เรามีการบอกไว้ไหมว่านี่ไงสิ่งที่
ต้องเจอ
รีวิวกับ
ใช่แม่บอกว่าคอยดูรักกันตลอดเลย
อ่าแม่มีขู่ไว้ด้วย
ใช่มีขู่ไว้ด้วย
เออแล้วแม่หลงหลานเราแค่ไหนหลงลูก
อือหือหลงทั้งคุณแม่หนูคุณแม่พี่นกคือแบบมาเยี่ยมบ่อยมากรักรักมากค่ะ
อ่าแล้วปีนี้วันเกิดด้วยวันแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
พิเศษยังไงหมายถึงว่าเตรียมจะทำอะไรยังไง
เอาจริงๆไม่ได้เตรียมจะทำอะไรนอกจากทำบุญค่ะใช่ตอนนี้ยังแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีเวลามานั่งอยากจัดงานอยากอะไรด้วยค่ะเพราะเราแบบเออแค่อยากอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัว
ของตัวเองแล้ว
อย่างเมื่อกี้แพทบอกว่าทุกอย่างมันเติมเต็มเหมือนในสิ่งที่เราคิดไว้มันมันยังไงบ้างช่วยขยายความ
ใช่ คือหนูตั้งแต่หนูรู้สึกแบบหนูจำได้ว่าหนูเป็นคนที่อยากมีลูกตอนอายุเท่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหนูจำได้หนูเคยพูดกับเพื่อนพูดกับพ่อแม่ว่าตั้งแต่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออ
อืม
อยากมีลูกก่อนสามสิบนะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันเกิดขึ้นจริงมันมันเป็นความสุขที่แบบมันบอกไม่ถูกอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่
เราฝัน
ทำให้ชีวิตเราแบบมีคุณค่านะเราไม่ได้ต้องการแบบ
อืม
อะไรนู่นนี่นั่นเหมือนคนอื่นอาจจะแบบไม่ได้ต้องการรถไม่ต้องการบ้านแต่ว่าเราเรามีลูกแล้วเรา happy แล้วอะ
เราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วไปเราน่าจะได้ใช้ชีวิตตัวเอง
อืม เออเพราะว่าถ้าเทียบถ้าเทียบในยุคของสาวปัจจุบันเขาอาจจะรู้สึกว่าสามสิบขึ้นไป
เออสามสิบอัพไปแล้วค่อยมีหรืออะไรเงี้ย
แพทรู้สึกว่านี่แหละคือการการใช้ชีวิตของแพทแพทรู้สึกว่า
เธอสี่แล้ว
อยากมีลูกไม่ได้แบบ มันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกพลาดโอกาสอะไรไปนะคือหนึ่งแพทก็เข้าวงการเร็วทำงานตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าเราก็ได้ใช้ชีวิตเต็มที่แล้วแล้วก็ถ้ารู้สึกแบบ อยากเที่ยวหรืออะไรก็ก็ค่อยทำกับลูกสิ <laughs> แบบไปด้วยกันรอลูกโตพาเที่ยวครอบครัวมันก็มันก็ทำได้หมดอะมันไม่ได้แบบ
เออ คืออยากให้ลูกโตทันเราเป็นเพื่อนสาวเที่ยว่กัน
ใช ใช่มันไม่ได้แบบเสียดายอะไรนะ
อืม
อย่างการเลี้ยงลูกคนก็รู้สึกว่าเออเราดูคล่องเกินวัยมากเลยแบบว่าดูคล่องแคล่วเออดูชำนาญเลย
ดูเราชำนาญอ่ะ
หรอ
อุ้มเอิ้มดูแบบว่าไม่ไม่ไม่กลัวเลยเลย
ดูเราผ่านการเลี้ยงน้องมาเรารู้สึกว่าเรา
ไม่เลยนะไม่ได้คล่องเลยนะคือทุกครั้งที่อุ้มก็ยังแบบโอ้โหแบบเกรงเกรงอยู่นะแต่ก็ สนุกค่ะ enjoy enjoy กับการเลี้ยงน้องแล้วก็มีคนช่วยเยอะด้วยมั้งคะแม่แม่มีพี่เลี้ยงแล้วคือทุกคนก็คอยสอนคอยให้เราแบบ สบายใจอ่ะเหมือนเรามีคนอยู่รอบข้างแล้วเราก็ไม่เกรงใช่
มีมีทำอะไรพลาดไปหรือยังแบบว่า
อาบน้ำอาบน้ำ
ก็แบบอึ้งไปแบบ
คือหนูจะยังรู้สึกคือด้วยความที่เขายังคอไม่แข็งค่ะเวลาเราอุ้มเขาอ่ะบางทีเขาจะแบบเออเออเออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราจะกลัวเรื่องตรงนี้มากคอยแบบพยุงคอน้องตลอด
เรื่องของ กลายเป็นว่าเราเกรงแบบทุกฝีก้าวของเรา
โหตอนนี้หลังแบบปวดหลังมากเลยค่ะหลังเริ่มปวดแล้วก้มอุ้มน้อง
แต่ถือว่าเราก็เลี้ยงแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแบบว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมร้อยก็ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าไม่มีงานก็คืออยู่บ้านกับน้องใช่
ก็คือเป็นวิถีคุณแม่เลยถ้าไม่มีงาน
ใช่ค่ะก็คือถ้ามีงานมาทำงานแต่ถ้าไม่มีงานขออยู่บ้านเลี้ยงน้องค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่าพาลูกออกไปข้างนอกบ้างแล้ว
ครั้งแรกเพิ่งพา
อ่า
เป็นไงคะ
ไป ก็ คือเหตุผลมันเกิดจากที่น้องแบบตัวเหลืองแล้วแบบ
ไม่ค่อยโดนแดด
ต้องไปโดนแดดต้องอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะลองพาไปแล้วก็ก็ดูชอบนะคะให้แบบรับแสงแดดสายลมบ้างน้องเป็นผื่นค่ะช่วงแบบแบบเป็นผื่นร้อนผลร้อนเพราะฉะนั้นอยากให้เขาได้ปรับตัวอยู่กับธรรมชาติบ้างไม่ได้อยู่แต่ในห้อง
อันนี้คุณหมอแนะนำว่าให้เอาออกไป
ใช่ค่ะคุณหมอก็บอกว่าพาไปโดนแดดบ้างแล้วก็ให้ให้ร่างกายเขาปรับหน่อยอะค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงบางทีเขาก็อยู่แต่ในบ้านเนาะมันไม่ได้รับลมไม่ได้อะไรเลยอะมันก็ต้องไปเจอธรรมชาติบ้างค่ะ
มีแผนจะไปขึ้นเครื่องเที่ยวเลยไหม
ยังยังค่ะปีหน้าเลยมั้งคะให้น้องโตกว่านี้นิดนึงยังเล็ก
ขอเคล็ดลับนิดนึงสิคุณแม่ หุ่นคืนเร็วมากเลยหลายคนแบบ
พุงยังมีอยู่เลยค่ะพุงมันไม่
ตกใจ
ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะอย่างที่บอกไปคราวที่แล้วแพทรู้สึกว่าการให้น้องเข้าเต้านี้มันมันทำให้มดลูกเราแบบกระชับเร็วมาก แล้วก็การปั๊มนมคือแบบปั๊มทีไรคือหิวแบบกินแบบกินเหมือนบุฟเฟ่ได้เลยค่ะคือเราหิวมาก
ไม่รู้เลย
อืมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะกินเหมือนเดิมกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ
แต่มีลูกแล้วคือเหมือนเรายิ่งเปล่งปลั่งแล้วดูแบบสวยแบบเป็นประกายอ่ะเออ
ดูแบบ อิ่มอิ่ม
เออเต็มเต็ม
อิ่มสวยอิ่มอิ่ม
ขอบคุณค่ะ
คนชมเยอะไหมว่าเออเราดูแบบสวยเปล่งปลั่งมาก
คนชมเยอะหนูก็คิดว่ารู้อย่างนี้มีลูกตั้งนานเราจะได้สวยๆแบบจะได้สวยนานแล้วอะเพิ่งมาสวย
อย่างนี้ถ้ามีลูกหรือยังไงก็คือตามที่โน้ตพูดเลยใช่ไหมคนที่สองต้องมาแล้วหัวปีท้ายปีนะ
คนที่สองก็ อีกสักก็ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่แต่
ครั้งที่เรายังไม่ใจอ่อนครั้งนี้เราใจอ่อนแล้วนะแพท
รอ
ครั้งที่เรารู้สึกว่าพักก่อนอันนี้คือเรา
ก่อน
ใช่อาจจะโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออโดนเป่าหูหรือ
ใส่โอ
เออเขาพูดไปเวลาอยู่บ้านอะไรอย่าง
เปล่า
เออทำไมเราหูเบาง่ายจังเลย
เงี้ยเออ
คือเราก็คือเขาก็เล่าว่าแบบเออถ้ายูจะมีลูกเหมือนเหมือนชีวิตเราจะหายไปสามปีเลยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีก็มีติดติดกันไปเลยมันจะได้หายไปทีเดียวแล้วเราค่อยกลับมา
เออ เออ อืม
ทำงานใหม่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออก็จริง
อืม
ก็จริงถ้ามีก็ถ้าจะมีคนสุดท้ายก็สักสามสิบละกันห้าปีนี้ก็ปั๊มลูกไปเลย
นะ
คุณสามีคุณสามีเธอดีนะเหมือนว่ายื่นแบบว่าผับให้ดูเลยว่าถ้าเป็นยังไง
เขาว่าเขาเป็นคนวางแผนดีมากเลยค่ะใช่วางแผนชีวิต
เออแล้วเราคอยตามนะ
คอย <laughs> คอยตามนิดนึงค่ะ
เหมือนเราชอบอยากมีลูกเยอะๆอยู่แล้วเหมือนกัน
เออ
ให้ลูกเยอะ
ใช่ป่ะ
เอาจริงๆนะถ้าเราถ้ามันไม่ได้แบบร่างพังอ่ะก็อยากมีเพราะว่าเรารู้สึกว่าอุ้มท้องเราไม่ได้แบบทรมานอะไรขนาดนั้น อืมคือก็คือชอบการมีลูกแล้วนะตอนนี้
ๆจะเป็นแม่พันธุ์เหรอหนูจะเป็นแม่พันธุ์เหรอ
ถ้าแสดงว่าหลังจาก
สามเลย
หลังหลังหลังจากนี้ในช่วงสามปีนี้ก็คือพร้อมมีลูกต่อเลยเนื่องถ้าโอกาสมัน
สาม
ก็ภายในห้าปีนี้แล้วกันค่ะคือพร้อมมีอีกสักคนหรือสองคน
อำนวย
แม็กซิมัมง่ายสุดเท่าไหร่คะ
แม็กซิมัมขอสามพอ
เออเออ
เหมือนพี่โน้ตจะดักได้มากกว่านั้น
ไม่ไม่นางบอกว่าสามคือสมัยนี้คือไม่ไหวแล้วอะสามคือแน่นสุดๆเลี้ยงก็ยากแล้วสามคน
อ่า อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าไปจองไปดูโรงเรียนไว้ที่มองประมาณไหนไหมคะ
ค่ะ โรงเรียนเหรอคะ
ใช่
ก็ก็โรงเรียนทั่วไปค่ะอนุบาลเรียนแบบอืมปกติเลยแต่ว่าโรงเรียนคือเดี๋ยวนี้มัน คนมันจองเร็วมากไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไมอืม
เออแต่ยังไม่ได้เคาะใช่ไหมว่าแบบที่ไหน
ยังยังค่ะแค่เพิ่งเริ่มดู
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้